กลับบ้านเกิด พอเปิดตัวซบชาเปโคเอนเซนลุยลีกรองแซมบ้า วิลเลี่ยน พ็อป แนวรุกชาวบราซิเลียน อดีตนักเตะเมืองทอง ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงย้ายซบชาเปโคเอนเซนทีมในศึกซีรีส์บีบราซิลลีกรองเป็นที่เรียบร้อย แนวรุกวัย ยี่สิบแปด ปี ย้ายมาร่วมทัพกิเลนผยอง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ลงสนามทุกรายการไปทั้งหมด ห้าสิบสี่ นัด ยิง ยี่สิบแปด ประตู กับ เจ็ด แอสซิสต์ และมีส่วนพาทีมจบอันดับ สี่ ของตารางที่หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้ด้วย จากนั้นหลังหมดสัญญาก็แยกทางกับทีม ก่อนจะตกลงย้ายกลับไปค้าแข้งในบราซิล บ้านเกิดอีกครั้งกับชาเปโคเอนเซน สำหรับวิลเลี่ยน พ็อป เคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งจอยวิล บราซิล โมจิมิลีม บราซิล ปูซานไอพาร์ค เกาหลีใต้ อวิสปาฟุกุโอกะ ญี่ปุ่น ปูชอนเอฟซี หนึ่งเก้าเก้าห้า เกาหลีใต้ ฟิเกอร์เลนส์ บราซิล ซิเอลา บราซิล และเมืองทอง ยูไนเต็ด เป็นสโมสรล่าสุด